ปีใหม่
สวัสดีจ้า
ของขวัญปีใหม่
อืมคำคูณคำคูณร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
นี่
มาเบิ่งของอันนี้พ่อของแท้เลยได้พ่อเบิ่ง
ปีใหม่ค่ะคุณพ่อ
เบิ่งยี่ห้อเพียงพ่อของแท้เลยได้ครับนี่
ของขวัญปีใหม่บัดนี้
ครับ
หวัดดีหวัดดี
อันนี้ก็น่าครับอันนี้
พ่อในลูกแม่ใหญ่แม่นบ่
ลูกร่ำรวยนั่น
แม่นอยู่วะ
แม่น
สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ดธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะ วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อีกบ่กี่ชั่วโมงก็สิได้ต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้ก้อยกะบ่มีอย่างหลายเนาะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะจ้า มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเนาะจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสิ่งใดที่บ่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่านะจ้า ปีใหม่มากก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หรือว่าชีวิตครอบครัวนะจ้า เดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ใดไปเที่ยวก็เที่ยวเพื่อก้อยในเด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่าบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปเที่ยวใส่เลยจ้ะบ่ได้กลับบ้านเลย คิดฮอดคนทางบ้านคือกัน คิดฮอดยาย คิดฮอดน้องนะจ๊ะก็บ่ได้ไปหาพ่อหาแม่อยู่พระแสงซ้ำเพราะว่าเฒ่าแก่บอกเข้ามาขายยางให้ <laughs> ต้องเฝ้าบ้านจ้ะบ่มีคนเฝ้าบ้านยางเป็นห่วงยางเป็นห่วงเฮือนเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาแต่ข้างนอกบรรยากาศก็อึมครึมฝนบ่รู้ว่าตอนแรกสิได้ตัดยางอยู่บ่หรือว่าสิได้เข้าดาวอยู่บ่ <laughs> ฝนตกจ้ะฝนเริ่มมาภาคใต้อีกแล้ว มาแต่ข้างนอกมาแต่หาซื้อของขวัญให้คุณพ่อพอดีเพิ่นบอกว่านางพ่ออยากได้อันนี้ว่าซันก็เลยไปหาซื้อให้เพิ่นเนาะจ้ะแต่บ่รู้ว่าสิถึกใจเพิ่นบ่นี่ได้มาแล้วค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ แต่ข้างในก้อยบ่บอกเนาะจ้ะว่าเป็นหยังเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เพิ่นกะยังบ่ทันได้บอกเพิ่นว่าซื้อให้เพิ่นและเด้เพิ่นหักบอกว่าซื้อให้พ่อน่ะเด้อว่าซั่นก็รับปากเพิ่นนั่นละว่าจะซื้อให้แต่คือสิบ่ได้ไปเซอร์ไพรส์ปีใหม่ดอกจ้ะน่าจะเป็นหลังปีใหม่เนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิถึกใจเพิ่นบ่แต่ก็ถามเพิ่นว่ามันเป็นแบบใดลักษณะมันเป็นแบบใดก็เดาๆไปเนาะจ้ะมาลุ้มาลุ้นกันมาลุ้นนำก้อยว่าสิถึกใจเพิ่นอยู่บ่พี่น้องสิแม่นแนวเพิ่นอยากได้อยู่บ่เนาะจ้ะก็หาหาเต็มที่ตะเวนหาตะเวนหาสามหางสี่หางคือกัน <laughs> แต่ก็วัยรุ่นอยู่เด้พอก้อยก็ได้ <laughs> นั่งก็เป็นคนมันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นเพิ่นเขาเขาเจ้ากำลังฮิตกันเนาะเพิ่นก็อยากได้เพราะว่าโอ้ยพอก็ดีจังแม่นวัยรุ่นคักเดี๋ยวไปรอติดตามว่าสิเป็นหยังเนาะจ้ะแล้วก็สิถึกใจพ่อบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีวันปีใหม่นะจ๊ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า มีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขนะจ้า เฮงๆตลอดปีและตลอดไปจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นางขับรถมื้อนี้กะ พา กันมาหาพ่อกับแม่ หลังจากเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มา ส่งท้ายปีกับเพิ่นเนาะพี่น้อง พอดี บ่มีคนเฝ้าบ้านก็เลยบ่ได้มากลางคืน ก็เลยมายามกลางเว้นเอา กะตอนนี้ก็กำลังจะถึงกำลังเข้าปากซอย เอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อ <laughs> บ่รู้ว่านางสิมักหรือบ่มักพี่น้อง เดี๋ยวไป เดี๋ยวฮอดเดี๋ยวค่อยถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะ มาลุ้นกันว่าสิแม่นโจที่เพิ่นอยากได้บ่ เดี๋ยวโซเฟอร์กำลังขับรถไป ถึงแล้วจ้า ค่อยก็ได้ของขวัญมาให้แม่ เป็น นม นมดีน่านะจ๊ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน เดี๋ยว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  จุ๊บอีกหนึ่งอย่างของเรา ไม่ ของคุณพ่อ ไปไปรอลุ้นว่านางจะชอบไหม จุ๊บ ฮะ ด่าง สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณด่าง
จับเอาบ่
อ่ะ เอาให้แม่นม
โย่ อาปงเลย
นักคู่สวัสดีปีใหม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ของขวัญปีใหม่
อืมคำคูณคำคูณร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
นี่
มาเบิ่งของอันนี้พ่อ
ด้วยพี่แม่นวะ
ของแท้เลยเด้พ่อเบิ่ง
ปีใหม่ค่ะคุณพ่อ
เบิ่งยี่ห้อเพียงพ่อของแท้เลยเด้ครับนี่
ของขวัญปีใหม่บัดนี้
ครับ
หวัดดีหวัดดี
อันนี้ก็น่าครับอันนี้
ในลูกแม่ใหญ่
แม่นบ่
ลูกร่ำรวยนั่น
แม่นอยู่วะ
แม่นบ่แม่นโตมักบ่
นั่นบ่
นั่น
สามห้างสี่ห้างผู้ใดหานะ
เพิ่งเบิ่งเนาะเพิ่งเบิ่งเนาะ
ไปเบิดสุราษฎร์
เอฟ ซี
ไปเบิดสุราษฎร์พุ่นเด้พ่อ
เสืออีหยังกัน
กำลังเฮ็ดคลิปกำลังเฮ็ดคลิปแม่นอยู่วะ
โอ้
โอ้แบบใดวะใส่เบิ่งนัว
แม่นอยู่ อยู่ นี่นี่นะ
<laughs>
ปีนี้แหละ
บ่แม่นลามาพี่บ่แม่นลามาพี่
บ่แม่นละสิเอาคืน
ให้พ่อเราใส่
มักอยู่บ่
มางมามาง
มากกว่านั้น
ใส่ก็รอแล้วแล้ว
ใส่กันหรออุ้ยวัยรุ่นแต่ได้พอคอย
เอาคนรุ่นๆเนาะ
พ่อหันมาพี่ดูครับเป็นไงครับไป โอ้นะโอ้ ซื้อจากช็อปเลยได้พ่อ
ไปฮอสสุราษฎร์ไปได้ดิ
สาม สุราษฎร์นะว่ามันอ้อมสุราษฎร์เบิดได้ไปได้อยู่ไอ้เซ็นทรัลพลาซ่าพวกนี้ไปได้อยู่เซ็นทรัล
งาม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  เนี่ยวะ อีแม่ว่าเสียวมันบ่ได้ดอก
<laughs>
มากแล้วพี่น้องเอาละจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กระจิตลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าถึก
อีพ่อเอาก่อน
สวัสดี
ใจเพื่อนอยู่
สวัสดีครับพ่อใส่แล้ว
ยอดปานนี้แหละเนาะ ยอดตัวนี้เลย
บ่มีการอวยพรให้ลูกเลยเนาะ
แม่เราก็บ่ได้
ไว้แล้ว
ให้หยังพ่อกับแม่เราหลายดอกครับ
เจ้าเสกไปเลย
ลาเด้อครับ